นะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ หนึ่งอ่านพร้อมกัน คุณครูลืมไป ให้เด็กๆจดลงไปนะคะวัฒนธรรมประเพณีภาคกลางวันนี้ภาคกลางนะคะลูกเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าภาคกลางนั้นมีลักษณะอย่างไร เขียนกลางหน้ากระดาษว่าวัฒนธรรมภาคกลางนะคะ วัฒนธรรมประเพณีภาคกลาง วัฒนธรรมประเพณีภาคกลางนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนภาคเหนือนะคะตามลงมาเป็นภาค ข้อที่หนึ่งนครปฐม นครปฐมนี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคกลางนะคะ มี ลักษณะเด่นของจังหวัดนครปฐมเราก็มีพระปฐมเจดีย์ นครปฐมตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางเดิมเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเลและเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของไทยนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองมากในสมัยทวาราวดี สันนิษฐานว่าเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรที่สำคัญและมีหลักฐานทางโบราณคดียืนยันว่าเป็นแหล่งที่พระพุทธศาสนาและอารยธรรมจากอินเดียเผยแผ่มาสู่ดินแดนในสุวรรณภูมิเป็นแห่งแรกนะคะนี่แหละเราจะเห็นว่า มีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำภายในเจดีย์นครปฐมเนี่ยก็เรียกว่าพระปฐมเจดีย์จะ มีอะไรคะลูกเรียกว่าพระธาตุก็คือกระดูกของ ส่วนหนึ่งนะคะของพระพุทธเจ้านะคะ เด็กๆจะเห็นว่า นครปฐมเนี่ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เราก็สามารถไปเที่ยวเอาใครเคยไปเที่ยวแล้วนครปฐมที่วัดนี้ มีหลายคนนะคะมีหลายคน นครปฐมมีความเจริญรุ่งเรืองมาช้านาน นะคะมาอ่านพร้อมๆกัน
นครปฐมมีความเจริญรุ่งเรืองมาช้านานมีชนชาติต่างๆ
อพยพ
เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นจำนวนมากต่อมาเกิดการ
โอ้นะคะจะให้เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยนครปฐมมีความเจริญรุ่งเรืองเมื่อกี้คุณครูเล่าไปแล้วว่าด้านศาสนาเนี่ยก็ศาสนาพุทธเข้ามาครั้งแรกก็ในยุคนี้นะคะยุคของสมัยทวาราวดีนี่แหละนะคะแล้วต่อมาก็เป็นไงคะมีชนชาติต่างๆอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานจำนวนมาก ต่อมาเกิดแห้งแล้งเพราะว่าแม่น้ำเปลี่ยนเส้นทางเดินแสดงว่านะคะในสมัยโบราณเนี่ย ลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศก็เกิดภัยธรรมชาติเหมือนกับยุคนี้เหมือนกันนะคะทำให้ความแห้งแล้งทำให้แม่น้ำเปลี่ยนเส้นทาง เพราะงั้นแม่น้ำเปลี่ยนเส้นทางไปที่ไหนคนก็เป็นไงต้องอพยพไปสร้างเมืองใหม่ชื่อนครชัยศรี หรือสิริชัยนะคะเมืองนครปฐมเดิม จึงกลายเป็นเมืองร้างอยู่หลายร้อยปีโอ้อยู่ทั้งหลายร้อยปีนะคะจนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เท่าไหร่คะลูก โอ้เก่งมากรัชกาลที่4นะคะ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงผนวดก็คืออะไรลูกผนวดก็คือบวชนะคะได้เสด็จธุดงค์และก็ไปพบองค์พระปฐมเจดีย์เข้าทำให้สันนิษฐานได้ว่าบริเวณนี้นะคะ น่าจะมีความสำคัญมากในอดีต จนสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้ย้ายจากเมืองบริเวณนครชัยศรีกลับไปที่บริเวณพระปฐมเจดีย์ดังเช่นโบราณกาล และปัจจุบันนครชัยศรีมีฐานะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครปฐม นะคะ นี่เรียกว่าเด็กๆอ่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณครู ได้เห็นว่าเรา จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่ ให้ย้ายกลับ โบราณกาล เอ๊ะคุณครูเคยได้ยิน ที่มีคำกลอนของจังหวัดนครปฐมเนี่ยนครชัยศรี เขาเรียกว่าอะไรนะส้มโอขาวลูกสาวสวยใช่ไหม เคยได้ยินไหมคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่านครชัยศรีนั้นก็เป็นแหล่งส้มโอที่ พันธุ์ อร่อย มาดูต่ออีกนิดหนึ่งนะคะหนึ่งเรื่องของจังหวัดนครปฐมนะคะสถานที่สำคัญของจังหวัดนครปฐมมีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง พระปฐมเจดีย์อ้าวเด็กๆเขียนไว้นะคะพระปฐมเจดีย์พระปฐมเจดีย์ เป็นสถูปที่เป็นหลักฐานเกี่ยวข้องกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งแรก ในดินแดนสุวรรณภูมิโดยแต่เดิมมีลักษณะ เป็นทรงปรางนะคะ และมีการบูรณะปรับปรุงเป็นทรงโอคว่ำ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2396 สมัยรัชกาลที่ 4 ได้ทรงการ ทำการบูรณะ เสียใหม่โดยทำเป็นเจดีย์ทรงลังกานี่แหละนะคะทรงปัจจุบันใน พระปฐมเจดีย์หรือรูประฆังคว่ำครอบพระเจดีย์องค์เก่า ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้นะคะ สารีริกธาตุก็เป็นกระดูกของพระพุทธเจ้านั่นเองปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะคะลูกใครที่ผ่านจังหวัดนครปฐมก็จะไปไหว้พระปฐมเจดีย์ใครจะไปขอพรอะไรก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นการเจริญรุ่งเรืองทางเรื่องศาสนาอ้าวเขียนต่อลูกพระราชวังสนามจันทร์นะคะ ต่อในจังหวัดนครปฐมมาละค่ะเป็น ใครที่เคยไปแล้วเขาจะได้นึกถึงว่าโอ้เราเคยไปแล้วมีสถานที่สวยงามเหล่านี้นะคะใครได้ไปเยี่ยมชมก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราด้วยนะคะ พระราชวังสนามจันทร์นะคะเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวคุณครูเล่าให้ฟัง สร้างขึ้นนะคะในปีพุทธศักราช 2450 โดยรัชกาลที่ 6 นะคะลูกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีเนื้อที่ประมาณ 888 ไร่ผู้ออกแบบก็คือพระยาวิศวกรรมศิลปะประสิทธิ์นะคะภายในนั้นมีพระที่นั่งอยู่หลายองค์เช่นพระที่นั่งพิมานปฐม พระที่นั่งวัชรีรมยาพระที่นั่งสามัคคีมุกมาศและมีพระตำหนักเรือนทับขวัญเรือนทับแก้ว และพระตำหนักชาลีมงคลอาจนะคะ นี่ก็พระราชวังสนามจันทร์ จะมีนี่ใครเห็นย่าเหลไหม ย่าเหลรู้จักย่าเหลไหมคะ เป็นสุนัขของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะตอนหลัง ถูก เขาวางยาพิษตายนะคะ ก็เลยพระองค์รักมากก็เลยเป็นไงคะก็เลยสร้างอนุสาวรีย์อนุสรณ์แห่งความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีของย่าเหล นะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะเกร็ดความรู้ให้เด็กๆรู้นิดหนึ่ง อ้าวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไม่เวลาเราจะไม่ทันพุทธมณฑลจดไปอีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่จังหวัดนครปฐมนี่มีพุทธมณฑลเป็นศาสนสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัด สร้างขึ้นในโอกาสที่พระพุทธศาสนามีอายุครบ 2,500 ปี มีเนื้อที่กว้างประมาณ 2,500 ไร่ ภายในพระวิหารตำหนักสมเด็จพระสังฆราช ที่พักสงฆ์อาคันตุกะและหอกลาง นอกจากนี้ยังมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางลีลานี่แหละค่ะปางลีลานะคะศิลปะสมัยสุโขทัยซึ่งเป็นพระประธานที่สูงที่สุดในโลกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานนามว่า พระศรีสากยะทศพล ญาณพระประธานพุทธมณฑลสุทัศน์นะคะ เราเรียกกันสั้นๆว่าพุทธมณฑลเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาในวันสำคัญทางศาสนาเช่นวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชานะคะ อ้าวจังหวัดที่สอง มาจังหวัดที่สองเราขึ้นไปภาคกลางตอนบนนะคะภาคกลางตอนบนก็คือจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เพื่อนๆจังหวัดพิษณุโลกของเราก็มีอยู่หลายๆโรงเรียนนะคะ จังหวัดพิษณุโลกโรงเรียนปลายทางที่เรียนร่วมกับเราก็จำนวนเยอะนะคะ เรามาดูซิจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เมืองพิษณุโลก สร้าง เดี๋ยวเสร็จได้ยังคะลูก เมืองพิษณุโลกนะคะสร้างเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่15สมัย ขอม สมัยขอมมีอำนาจปกครองในแถบนี้แต่เดิมมีชื่อว่าเมืองสองแคว นะคะ แต่เดิมเราเรียกว่าเมืองสองแควเพราะตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำน่านและแม่น้ำแควน้อย ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทยได้โปรดเกล้าให้ย้ายเมืองสองแควมาตั้งอยู่ณ ที่ปัจจุบันและเรียกว่าเมืองสองแควนะคะเพราะงั้นถ้าอ่านเนี่ยเด็กๆอาจจะอ่านเป็นแควใช่ไหม คุณครูเองก็เคยอ่านผิดเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นพิษณุโลกในสมัยอยุธยาในรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและในสมัยนี้มีฐานะเป็นราชธานี แทนกรุงศรีอยุธยานะคะเราจะเห็น สมเด็จมีศาลสมเด็จพระนเรศวรนี่ไงนะคะแล้วก็มี สถานที่ ที่เป็น เรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะเกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง นะคะสถานที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลกมีดังนี้อ่านพร้อมกันลูกสถานที่สำคัญ เดี๋ยวเวลาจะไม่ทัน จดลงไปลูก1วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร คุณครูเคยไปพิษณุโลกมาแล้วเหมือนกันนะคะตอนที่ไปเยี่ยมโรงเรียนปลายทางโรงเรียน คุณครูลืมชื่อโรงเรียนไปแล้ว อยู่ที่อำเภอเมือง โรงเรียนบ้านแม่ระหันนะคะบ้านแม่ระหันคุณครูไปเยี่ยมชมมาก็ได้ไปถ่ายรูปที่วัดนี้มาด้วยแล้วก็ไป กราบพระพุทธชินราชของเมืองพิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวเล่าคร่าวๆนิดนึง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดใหญ่นะคะเป็นวัดที่สำคัญที่สุดของจังหวัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านนะคะทางฝั่งตะวันออกริมถนนพุทธบูชาเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช อันเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยและมีซุ้มเรือนแก้วที่สวยงาม นะคะ 2ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ จดลงไปด้วยลูกศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะคะซึ่งเดิมก็คือพระราชวังจันทร์ อดีตที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในประดิษฐานรูปหล่อของพระองค์ จดลงไปด้วยนะคะตอนนี้ยังมีหนังสมเด็จพระนเรศวรอยู่ใครที่สามารถจะไปดูภาค 4แล้วใช่ไหมคะใครมีโอกาสก็ไปชมนะคะลูกจะได้เห็นถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานะคะ ซึ่งเดิมก็คือพระราชวังจันทร์นะคะอดีตเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในประดิษฐานรูปหล่อของพระองค์นี่แหละค่ะนี่ก็คือนะคะเราเรียกว่าศาลนะคะภายในศาลก็จะมีรูป หล่อ ของสมเด็จพระนเรศวรอยู่นะคะ ใครที่ไปแล้วก็สามารถไปสักการะบูชาสมเด็จพระนเรศวรได้นะคะ ภายในก็ประดิษฐานรูปหล่อของพระองค์ไว้ วัฒนธรรมที่ประเพณีที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลกเช่น นะคะ จด งานนมัสการพระพุทธชินราชนะคะ จัดในช่วงเดือนมกราคมของทุกปีนะคะ นี่ก็เป็นงานนมัสการนะคะพระพุทธชินราชนะคะ จัดในเดือนมกราคมของทุกปีนี่เลยมาแล้วนะคะลูกเดี๋ยวเขาต้องรอปีหน้าปีในเดือนมกราก็จะมีงานนมัสการใครที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกก็จะได้ไปร่วมพิธีนี้ด้วยนะคะ พระพุทธรูปพระชินราชพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดใน ประเทศไทยเลยนะคะ ถือว่า เป็นพระเก่าแก่ ประเพณีที่สอง ไม่เป็นไรลูกเขียนประเพณีการแข่งเรือยาวนะคะประเพณีที่หนึ่งก็คืองานนมัสการพระพุทธชินราชประเพณีการแข่งเรือยาวจัดในวันเสาร์วันอาทิตย์แรกของเดือนตุลาคมของทุกปีนะคะ ดังนั้นเดือนตุลาคมเนี่ย ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวก็เชิญนะคะ จัด เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนตุลาคมของทุกปีนะคะ นี่ก็เป็นประเพณีที่ให้เห็นถึงอะไรคะลูก ประเพณีของภาคกลางเห็นไหมทำไม มีประเพณีแข่งเรือเพราะว่าภาคกลางมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านนะคะก็เลยทำให้เกิดประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตความเชื่อนะคะแล้วก็มีการแข่งเรือยาวเพื่อสร้างความ สมานสามัคคีและก็ความอะไรคะลูก ความ สมบูรณ์ของแหล่งทรัพยากรธรรมชาติคุณครูมีอีกประเพณีหนึ่งก็คือประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทภาคกลางนะคะประเพณีนี้อยู่ที่จังหวัด จังหวัดสระบุรีคุณครูจะไปพิษณุโลกอีก นะคะประเพณีนี้อยู่ที่จังหวัด สระบุรี นะคะซึ่งเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเขาเรียกว่าช่วงเข้าพรรษา จะมีการ มีดอกไม้ชนิดหนึ่ง เราเรียกว่าดอกเข้าพรรษา นะคะ เป็นรอยพระพุทธบาทที่ค้นพบในรัชกาลพระเจ้าทรงธรรมนะคะเมื่อปีพุทธศักราช 2153 ถึง 2171 ในสมัยอยุธยานั่นเองปัจจุบันนี้อยู่ในบริเวณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารจังหวัดสระบุรีนะคะ งานนมัสการรอยพระพุทธบาทจัดขึ้นปีละ2 ครั้งก็คือตั้งแต่วันขึ้น8 ค่ำเดือน 3 ถึงแรม1 ค่ำตั้งแต่วันขึ้น8 ค่ำเดือน 4 ถึงแรม1 ค่ำ ในแต่ละปีมีประชาชนไปทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะการตักบาตรดอกไม้นะคะเอาเขียนการตักบาตรดอกไม้เอาจบแล้วทีนี้ การตักบาตรดอกไม้นะคะ การตักบาตรดอกไม้เราเรียกว่าเป็นประเพณีที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ปัจจุบันนี้งานประเพณีตักบาตรดอกไม้ จะมีผู้สนใจมากเลยนะคะในช่วง เทศกาลเข้าพรรษานั่นเองนะคะดอกไม้ชนิดนี้จะบานในเฉพาะดวง เดือนเข้าพรรษานี่แหละดอกสีเหลืองๆเนี่ยเราเรียกว่าดอกเข้าพรรษานะคะก็จะมีพิธี ตักบาตร ประเพณีนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนา และก็เป็นแนวทางให้คนยึดมั่นในการทำความดีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราเรียกว่าดอกเข้าพรรษานะคะ วันนี้ประเพณีวัฒนธรรมของภาคกลางนะคะคุณครูก็นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้จะมีอยู่ส่วนหนึ่งในหนังสือนะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ไปอ่านเพิ่มเติมในหนังสือเรียนนะคะคุณครูสรุปมาให้ใน1 ชั่วโมงนั้นเราก็จะมีเนื้อหาจำนวนมากแต่คุณครูก็สรุปให้เด็กๆได้ไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะจากแหล่งเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนักเรียนที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดสระบุรีหรือจังหวัดที่คุณครูเอ่ยมาเรื่องประเพณีต่างๆก็สามารถไปศึกษาเรียนรู้แหล่งชุมชนของตนเองได้นะคะถือว่านักเรียนโชคดีที่สุดแล้ว วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะคราวหน้าเราจะเรียนในเรื่องของประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเราจะเห็นว่า แต่ละภาคจะมีลักษณะโดดเด่นแตกต่างกันตามวิถีชีวิตลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศนะคะวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันอีกครั้งในวันพุธเกี่ยวกับเนื้อหาประวัติศาสตร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ